รุ่นนี้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากแม่ คุณน้าถามกันเข้ามาเยอะนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะ สีมีสีอะไรบ้างนะคะ สอบถามดูแบบดูลายกับแม่ค้าเพิ่มเติมได้นะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นช่องทางติดต่อให้นะคะ สีนี้กวางจะเรียกว่าเป็นสีโอรสนะแม่ สีโอรสนะ แล้วก็จะมีสีนี้นะคะ สีพีชนะ แล้วก็สีนี้สีเหลืองนะคะ น้องเป็นงานกระดุมปั๊มนะคะ ทุกคนเป็นงานกระดุมปั๊มนะคะ แล้วก็จะมีคอนะคะ ตรงคอปกเนี่ยจะเป็น2 layer นะคะนะผ้าน้องได้ถึง4สีเลยนะคะ ความยาวนะประมาณ 22 ได้นะคะ แขนนะน้องเป็นแขนสี่เป็นแขน3ส่วนนะคะ มีทั้งหมด4สีนะ นี่ค่ะ รุ่นนี้ไม่มีปลายทางหรือเพิ่มนะ มีซับในให้ทั้งหน้าและหลังด้วยนะคะ สวมใส่สบายแล้วก็สะดวกนะสำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจหาซับในหรือว่าขี้เกียจใส่ซับในอะไรอย่างงี้นะคะ ผ้าน้องจะเป็นงานผ้าพิมพ์ลายนะคะ เป็นงานพิมพ์ลายนะ ประมาณนี้